สวัสดีครับผมตังกุยนะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เรามาเจอกันที่ไทยรัฐสปอร์ตนะครับรายการเกทับBLUFFแหลกนะครับ ผมเคยไปรายการนี้มาแล้วนะครับ ตอนนั้นเกมที่เลสเตอร์เจอกับอาร์เซนอลนิดเดียว วันนั้นนี่สวมวิญญาณเป็นแฟนบอลจิ้งจอกสีน้ำเงินนะ นิดเดียวเท่านั้นแหละแหมยังเกือบจะอยู่ละแต่เป็นรายการที่สนุกเลยนะครับเชียร์ได้เต็มที่มันเหมือนเราดูบอลกับเพื่อนอยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยการดูฟุตบอลเนี่ยมันมีมากกว่า1จอแล้วนะก็เดี๋ยวเกมแมนยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลเนี่ยเปิดจอหนึ่งไว้ถ่ายทอดสดอีกจอหนึ่งเนี่ยจะฟังก็ได้นะครับฟังเพลินๆหันไปดูก็ได้นะเกทับBLUFFแหลกรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะจะอยู่ด้วยกันตลอดทั้งเกมเลยนะครับตั้งแต่ก่อนเกมด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ครึ่งแรกพักครึ่งหลังเกม ก็ผลเป็นไงก็เดี๋ยวมาคุยกันด้วยนะครับก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็ผมคงต้องถือโอกาสนะส่งกำลังใจให้เพื่อนรักหน่อยนะจะสวมวิญญาณเป็นแฟนบอลยูไนเต็ดสักวันหนึ่งสัก90นาทีนะมันก็จำเป็นนะครับบางทีคนเรามันก็คบกันด้วยผลประโยชน์แบบนี้แหละนะครับ ผลวันเสาร์ของลิเวอร์พูลเป็นไงผมไม่รู้แหละแต่ว่าวันอาทิตย์ก็คงต้องเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แน่นอนนะครับด้วย ก็มันก็จะเป็นประโยชน์กับทีมรักผมใช่ไหมแต่แฟนบอลอาร์เซนอลก็อาจจะบอกว่าไม่ยอมเหมือนกันไม่ยอมกับไม่ยอมมาเจอกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเกทับBLUFFแหลกสนุกแน่นอนนะครับเจอกันวันอาทิตย์นี้ครับ